ในป่าฝนเขตร้อนของแอฟริกา มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ดูน่าเกรงขาม แต่กลับอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือกอริลลา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ ดี เอ็น เอ ถึงจะตัวใหญ่หนักกว่ามนุษย์หลายเท่า แต่กอริลลาส่วนใหญ่ไม่ดุร้ายและไม่ล่าเหยื่อ มันกินใบไม้ ผลไม้ และยอดไม้เป็นอาหารหลัก ใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัว โอบกอดลูกน้อย ดูแลกัน และสื่อสารด้วยเสียงหลากหลายรูปแบบ ผู้นำฝูงจะเป็นซิลเวอร์แบ็กตัวผู้โตเต็มวัยที่มีขนหลังสีเงิน และหน้าที่ปกป้องทุกคนในฝูง ถ้ามีภัยเขาจะยืนอยู่แถวหน้าเสมอ แม้จะไม่ใช่นักล่าดุร้าย แต่กอริลลาก็แข็งแกร่ง แรงของมันมากกว่าคนถึง หกถึงสิบ เท่า ในป่าอันซับซ้อน กอริลลาไม่ได้สู้ด้วยกำลัง แต่มันใช้สัญชาตญาณ ความสัมพันธ์ และความรักเพื่ออยู่รอด